ถ้ารู้สิ่งนี้นะคะ คุณจะสามารถเอาชนะกิเลสที่เข้ามาในชีวิตคุณได้ตลอดชีวิตเลย โดยการที่คุณจะต้องเข้าใจแล้วก็ยอมรับว่ากิเลสอันนั้นน่ะเป็นสิ่งที่คุณอยากได้จริงๆหรือเปล่า เป็นกิเลสในเชิงสร้างสรรค์หรือว่าในเชิงทำลาย เป็นกิเลสที่มีประโยชน์ เป็นความดีงามหรือเปล่า หรือว่าเป็นกิเลสที่เราอยากจะได้ตามคนอื่น โดยที่เราไม่ได้ต้องการในสิ่งนั้นจริงๆ กิเลสก็คือการที่เราอยากได้ อยากมี อยากเป็นในสิ่งต่างๆ ที่เราได้เห็น ได้มอง หรือว่าเราได้สัมผัสกับสิ่งนั้น ไม่ว่าจะเป็นรถหรู บ้านหรู บ้านใหญ่โต อาชีพการงานดีๆ เงินทองก้อนใหญ่ หรือว่าเสื้อผ้าสวยๆ เครื่องประดับแพงๆ อะไรก็แล้วแต่ที่คุณเห็นน่ะ คุณจะต้องมาถามตัวเองจริงๆเลยนะคะ ว่าคุณน่ะอยากได้ในสิ่งนั้นน่ะจริงๆหรือเปล่า เพราะบางทีเราอาจจะเป็นแค่คนสบายๆ อยากแต่งตัวธรรมดาๆที่แบบสบายๆในทุกๆวัน แล้วก็ได้ทานอาหารอร่อยๆ บางคนก็ไม่ได้ชอบที่จะไปไหน อยากอยู่ที่บ้าน อยากทำงานกับบ้าน มีเวลาอยู่กับตัวเอง มีเวลาอยู่กับครอบครัว แต่บางทีเราไปเห็นคนนั้นคนนี้ได้ไปเที่ยวเมืองนอก ได้ไปเที่ยวต่างประเทศ เราก็รู้สึกว่าดีจังเลย ได้ไปนู่นไปนี่ด้วย แต่จริงๆพอมาถามตัวเองจริงๆกลายเป็นว่าเราก็ไม่ได้อยากจะไปอย่างนั้นไง เพราะว่าเราก็ไม่ได้อยากที่จะเดินทางอะไรมากมาย อยากอยู่กับตัวเอง อันเนี้ยเราก็ต้องมาดูด้วยว่าสิ่งที่เราอยากจะเป็น เราอยากจะมีในจริงๆในทุกวันนี้มันคืออะไร เราจะได้ไม่ต้องเอาสิ่งภายนอกมาเป็นความทุกข์ มาเป็นสิ่งที่ทำให้เรากังวลใจด้วยนะคะ เมื่อเรารู้แล้วว่าตัวตนของเราเป็นยังไง กิเลสจริงๆที่แท้จริงของตัวตนเราจริงๆคืออะไร เราจะได้เอาสิ่งนั้นมาเป็นเป้าหมาย มาเป็นจุดมุ่งหมายในการลงมือทำในทุกๆวัน เราจะได้ไม่ไปออกเส้นทางให้เรารู้สึกทุกข์เอง หรือว่ารู้สึกกังวลใจเอง เราจะได้เห็นเลยว่าการที่เรายังอยู่ในอุโมงค์ หรือว่าขับรถอยู่ในอุโมงค์ที่มีแต่ความมืดอะไรเงี้ยนะ เรามีแสงสว่างแห่งปลายทางไง เราไม่ได้อยู่แต่ในความมืดแล้วก็ ขับไป แล้วก็ขับไปโดยที่มันเป็นทางตันถ้าเป็นอย่างนั้นเพื่อนๆก็จะไม่ไปใช่ไหมคะ แต่ถ้าเรารู้เลยว่าเราอยู่ตรงเนี้ยเดินทางไปกำลังไปเนี่ย แล้วไปเจอแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์เราเห็นในสิ่งนั้นเราก็จะลงมือทำในทุกๆวัน เราจะมีไฟแห่งความรัก ไฟที่เป็นเชื้อเพลิงที่จะทำให้พลังงานในตัวเราขับเคลื่อนแล้วก็ลงมือทำสิ่งนี้ในทุกๆวันให้กลับมาดูเลยนะคะว่ากิเลสในตัวเราในทุกวันนี้มันเป็นสิ่งที่เราอยากได้จริงๆ เป็นตัวตนของเราจริงๆหรือเปล่า เป็นสิ่งที่เราบอกกับตัวเองว่าฉันอยากได้อยากได้อยากได้จริงๆหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย มันคือคำถามของ NLP เลยนะคะ ที่ให้ทุกคนกลับเข้ามาถามคำถาม เจอสิ่งที่ต้องการของตัวเองจริงๆ เราจะได้เดินทางในสิ่งนั้นด้วยความสุข และก็ความสนุกในทุกๆวัน เราจะได้ไม่เบื่อไม่ท้อ แล้วก็ไม่ล้มเลิกกลางทางไปซะก่อน ฝากแชร์คลิปนี้ด้วยเลยนะคะ เพราะว่าหลายๆคนน่าจะได้ประโยชน์จากสิ่งต่างๆเหล่านี้ แล้วมาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ